วิวที่เห็นอยู่นี้ครับไม่ใช่ยุโรปครับแต่อยู่ใกล้กับไทยและอยู่แค่ประเทศจีนเท่านั้นเองครับนี่คือภูเขาสี่ดารุณีนะครับหรือว่า Siguniangshan นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสุดยอดธรรมชาติของจีนนะครับที่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะอยู่ไม่ไกลนะครับจากเมืองเฉิงตูครับแถมยังเป็นที่เที่ยวระดับ 5A นะและเมื่อปี 2006 นะครับก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโกด้วยส่วนไอ้ชื่อเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องชื่อสี่ดารุณีครับคำนี้มันแปลว่าหญิงสาวทั้ง4ครับมาจากลักษณะของยอดเขาทั้ง4นะครับที่เรียงตัวกันอย่างสวยงามครับก็คือยอดเขาต้าเฟิงยอดเขาเอ๋อเฟิงยอดเขาซานเฟิงและยอดเขาเหยาเหมยนะครับโดยรูทการเที่ยวภูเขาสี่ดารุณีนะครับมีทั้งหมด3เส้นทางด้วยกันครับซึ่งเราเลือกเส้นทางหุบเขาซวงเฉียวโกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหุบเขาที่ยาวที่สุดและถนนเดินทางง่ายที่สุดนะครับแต่ถึงจะเดินทางง่ายที่สุดนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพที่เห็นเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะอย่างตรงนี้ครับนี่คือจุดชมวิวยอดเขาโปตาลานะครับเป็นยอดเขาที่มีความสูง 5,300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไปเต็มไปด้วยหิมะที่ปกคลุมยอดด้านบนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเขาบอกว่ารูปทรงของเขาเนี่ยนะครับมองดูแล้วจะคล้ายกับพระราชวังโปตาลานั่นเองครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบต
จริงก็เข้าใจนะว่าทำไมเขา เรียกที่นี่ว่าแบบเทือกเขาแอลป์ของจีน บางคนก็เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนมังกร
ส่วนช่วงที่แนะนำให้มาเที่ยวมากที่สุดครับจริงๆต้องบอกว่ามาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยนะครับโดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะครับแล้วก็เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนซึ่งช่วงที่เรามาครับคือกรกฎาคมครับเป็นช่วงที่เขาเนี่ยแนะนำนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมากันจริงๆนะครับเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าอยากเห็นวิวแบบนี้เนี่ยต้องไปไกลถึงยุโรปหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วประเทศจีนก็มีแบบนี้เหมือนกันและหลายที่ด้วยครับใครเคยไปมาแล้วบ้างครับลองคอมเมนต์บอกเราหน่อย